พอได้เล่นอยู่หน้าเวทีบ่อาจารย์ โอ้โหเสียงนี่สปอร์ตได้เลยนะอาจารย์นะ ฟังเพลงเพราะๆจากท่านอาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์เลยแล้วกันครับ
กราบสวัสดีมิตรรักเพลงทุกท่านทุกที่นั่งทุกที่นอนนะครับ แล้วก็แฟนเพลงที่อยู่ใต้ร่มไม้ด้วยนะครับ ต้องกราบขออภัยอากาศจะร้อนไปสักนิดนะครับเพราะท่านอาจารย์สริยาไม่ถอดหมวก ขอบคุณ พี่ชายใจดีนะครับแหมอุตส่าห์เราเปิดคลิปเปิดเครื่องก็ คลิปตามใจเราเต็มที่เลยแต่มีงานพวกเราต้องมาช่วยกันเต็มที่แล้ว มอบผลงานเพลงนี้แทนใจของ ดีเจสริยาด้วยและพวกเราด้วยนะฮะกับบทเพลงสุดท้ายของพระเอกลูกทุ่งตลอดกาลยอดรักสลักใจ ฝากฟังไปด้วยแต่ไม่ต้องเผา ขอ กราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำเชิดชัยเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้ เรื่อยไป หมุนกล้องให้หน่อยรู้สึก หมุนให้ ให้ให้มันไกลออกไปนิดหนึ่งไม่ใช่หมุนหมุนหมุนอ่า รู้สึกเชิดชัยจะตัวยาวไปนิดหนึ่ง ขอ อยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจผมดังมา ขอ องค์ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชี วา ไม่ลืม สริยาสายธนู พวกเราจะไม่ลืม ดีเจสริยาสายธนูและพี่ๆทุกท่านนะครับแฟนเพลงทุกท่านเลยที่มา ให้กำลังใจนำอาหารมาให้พวกเราได้ทานนะครับ ขอ อยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังฝ่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา รวยๆทุกท่าน ขอ องค์ เทวา สถิตภาคฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้ เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมอสมท เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบห้าจุดสองห้า โอเคมีแถมลูกคอด้วย ก็สนุกสนานกัน เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเพลงแหล่แล้ว เอ่อขอบคุณนะครับมีเพลงจาก ใต้ต้นใต้ต้นอะไรนะต้นมังคุดนะครับ เจริญพรนะครับสวัสดี งานติดผมว่างทำไมอากาศร้อนๆแหมวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นหลายดวง <laughs> ก็หยอกยาวกันเล่นนะครับสวัสดีขอบคุณไปยังน้องน้องหนิงน้องหนิงใช่ไหม อ่าวันนี้บริการเต็มที่เลยนะครับ สวัสดีนะครับท่านที่ เดินเดิน ที่เดินทางมาถึงใหม่ๆเลยนะครับก็ ปิดเพลงหรือเปล่านะครับไม่ทราบนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับก็ฟังเพลงแหล่สักเพลงแล้วกันพระรถเมรีนะครับ โอเคสวัสดีครับเชิดชัยวัชราภรณ์ครับ แล้วก็มอบเพลงแหล่ก่อนต้อนรับ สุริยาเลื่อนลาลับสุดจากคณานับ เนิ่นนานปีนริมฝั่งมหานาทีพระรถเมรี ต่างเศร้า ใจสำเลียงน้อง รำร้องว่าโอ้โอ้กำมา แต่ปางไหน อยู่ ลัดลัดแล้วก็มาพลัดพรากไปโอ้แม่พวงมาลัยกลุ่มนาอุรา เคยถนอมหอมระรื่นเจ้าไปเป็นอื่น เสียแล้วนางเมรีหมดหวังแล้วก็ต้องนั่งโศกาฟูมฟายน้ำตา หลั่งไหลนองชมยุพิน ปินนาเรียทุบอกชกตี ปากรำร้องว่าพัด ดาไม่หันมามามอง รักหลุดลอยละลองลอยไป พระรถดอกอ้อยละใจน้อยใจนะเม รีเป็นยักษ์พี่จะอยู่ ที่ไหน พี่เป็น มนุษย์หรือจะมาฉุดดวงใจ น้องจงกลับไป เสียเถิดนางแม่ควันตา แทบอาถรรพ์มีใจรักมัน ไม่จืดจางเศร้าโศกโศกา ไม่วายวางหมดหนทาง จะติดตาม ด้วยทะเล กันควางหน้า ที่หมดหน้าปัญญา แม่นงรามตู ตะโกน ต้องน้ำบาปเวรหรือกรรม โลจอมใจ แม้นพี่ไม่กลับ มารักวันละขอถวายที่วัน ไม่หวันไหวนางก็พลัน จะกลั้นใจตาย น่าเห็นใจ แม่นงยาวรักเขาครั้งเดียวเหมือน ข้าวเหนียวหนึ่งน้ำถั่ว ไม่ถึง ก็อายเขา ไม่ส่องกระจกและชะโงกมองเงา ว่าตัวของเรา ต้องเจียมตน จะรักให้แท้ต้องแน่วแน่นอนนะ พี่จะบอกให้น้องรัก จริงๆสักคนจะรักกับพี่ไม่ว่ามีหรือจน เจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจเดียว เจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคน ใจเดียว เออ โอเคครับขอบคุณมากครับ